ารพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 7 กันยายน 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟัง นะครับ พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิม เรื่องที่จะพูด ในวันนี้ยังคงอยู่ในหัวข้อ ทบทวน หลักธรรมคำสอนเซนตอน สภาวะธรรมแห่งสรรพสิ่งนะครับเป็นตอนที่ 10นะครับ ตอนที่ 10 วันที่ 7 กันยายนนะครับ ตอนที่ 10เนี่ยก็ทบทวนตอนที่แล้วผมได้พูดถึง เมื่อปราศจากผู้นึกคิดไม่มีผู้บรรลุและไม่มีการบรรลุหรือไม่บรรลุนะครับ นี่คือตอนที่แล้วนะครับ แล้วก็พูดถึงการอยู่ ผลของจิตอยู่เหนือสิ่งคู่นะครับ อย่าได้ติดคิดนึกปรุงแต่งนะครับพูดไปแล้ว จิตที่ไร้จิตคือจิตที่มีแต่ความว่างเปล่านะครับ สู่รากเหง้าจิตเดิมแท้เห็นความว่างนะครับ เพราะฉะนั้นทบทวนนะครับทบทวน อย่าติดยึดอยู่กับสิ่งที่จิตคิดนึกนะครับ สภาวธรรมแห่งความเป็นของคู่นี่คือหัวข้อที่ว่าอย่าติดยึดอยู่กับทุกสิ่งที่จิตคิดนึกนะครับ สภาวธรรมแห่งความเป็นของคู่ทั้งหลายแม้ว่ามาจากความว่างหรือความเป็นหนึ่งก็จงอย่าได้ยึดติดแม้แต่ความเป็นหนึ่งนั้น หรืออย่าได้ยึดติดกับความว่างนั้นเป็นอันขาดเมื่อจิตไม่ถูกรบกวนด้วยสิ่งคู่ เมื่อจิตปราศจากสิ่งคู่ทวิลักษณ์ความสุขความทุกข์หรือความขุ่นเคืองใดๆตลอดถึงสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมทั้งหลาย ก็มิอาจดำรงอยู่กับจิตอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ต่อไปเมื่อปราศจากผู้นึกคิด เมื่อจิตที่คิดนึกปรุงแต่งไม่มีผู้คิดนึกปรุงแต่งผู้คิดนึกหรือผู้ไม่คิดนึกก็ไม่มีสิ่งที่ถูกจิตคิดนึกก็ไม่มีว่างนะครับ นั่นแหละคือคำกล่าวที่ว่าการที่สิ่งทั้งหลายมีอยู่เพราะว่ามีตัวผู้รู้รับรู้ จึงมีความคิด แบ่งแยกเกิดขึ้น โดยแบ่งแยกว่ามีผู้รับรู้และสิ่งที่ถูกรับรู้ ทั้งสิ่งที่รับรู้และผู้รับรู้เมื่อจิตคิดที่คิดปรุงแต่งก็ไม่มีสิ่งทั้งหลายก็ มิได้มีอยู่หรือไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่นะครับ นี่คือ หัวข้อที่ชื่อเมื่อปราศจากผู้นึกคิดนะครับ ต่อไปหัวข้อที่ชื่อไม่มีการบรรลุหรือไม่บรรลุ ผู้ใดเร่งรัดจะบรรลุธรรมเร็ววันย่อมตกอยู่ในภาวะแห่งตัณหาหรือความอยากยิ่งทำให้ห่างไกลต่อความสำเร็จมากเท่านั้นเพราะการบรรลุหรือไม่บรรลุย่อมไม่มีอยู่ผู้ใดยึดติดต่อความคิดหรือยึดติดในความรู้แจ้งหรือการตรัสรู้แม้ยึดติดในความว่างและความสงบ ก็จะทำให้กลายเป็นผู้พลัดตก ออกนอกเส้นทางแห่งการรู้แจ้ง แนวทางที่ดีที่สุดก็คือเพียงแต่ปล่อยให้สิ่งทั้งหลายดำเนินไปตามวิถีของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสงบนิ่งปราศจากการไปและ การมานะครับ ปราศจากการไปและการมานะครับ หมายถึงว่าไม่มีธรรมบรรลุไม่มีผู้บรรลุ ดังที่พระเจ้าตรัสไว้ในวัชรสูตรนะครับ ที่ว่าไม่มีการบรรลุไม่มีธรรมบรรลุไม่มีผู้บรรลุ นี่แหละคือการบรรลุ เพราะฉะนั้น ผู้ใดเร่งรัดจะบรรลุธรรมเร็ววัน ย่อมตกอยู่ในภาวะแห่งตัณหาหรือความอยากยิ่งทำให้ห่างไกลต่อความสำเร็จมากเท่านั้น เพราะการบรรลุหรือไม่บรรลุย่อมไม่มีอยู่ ผู้ใดยึดติดต่อความคิดหรือยึดติดในความรู้แจ้ง หรือตรัสรู้ แม้ยึดติดในความว่างและความสงบ ก็จะทำให้กลายเป็นผู้ พลัดตก ออกนอกเส้นทางแห่งการรู้แจ้ง ทางที่ดีที่สุดก็คือ เพียงแต่ปล่อยให้สิ่งทั้งหลายดำเนินไปตามวิถีของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสงบนิ่งปราศจากการไปและ การมานะครับ ข้อต่อไป สู่สภาวะที่ไร้สภาวะและลักษณะที่ไร้ลักษณะ การปฏิบัติตามกฎธรรมชาติสรรพสิ่ง การปฏิบัติตามกฎธรรมชาติสรรพสิ่งนะครับ คือ ความเข้าใจในความว่างของสรรพสิ่งนำพาให้ผู้เข้าใจพ้นจากความยุ่งเหยิงทั้งปวง เมื่อจิตเห็นสภาวะของสิ่งทั้งปวงเป็นความว่างหรือมองเห็นสิ่งทั้งหลายว่าคือสิ่งเดียวกันสิ่งที่แบ่งแยกสรรพสิ่งเป็นคู่คู่เรียกว่าทวิลักษณ์ ด้วยจิตมืดบอดหรืออวิชชา ย่อมสูญหายไปจากจิต จิตก็จะเข้าถึงสภาวะอันแท้จริงที่อยู่เหนือกาลเวลา จิตก็จะสงบและว่างเปล่าไร้สิ่งรบกวน ผลที่เกิดกับจิตมากมายเช่นจิตปราศจากการเปรียบเทียบและปราศจากผู้คิดนึกเป็นต้น จิตสู่สภาวะที่ไร้สภาวะและสู่ลักษณะที่ไร้ ลักษณะ นี่คือหัวข้อ ที่ว่าสู่สภาวะที่ไร้สภาวะ ลักษณะที่ไร้ลักษณะนะครับ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติตามกฎธรรมชาติสรรพสิ่งนะครับ คือความเข้าใจในความว่างของสรรพสิ่ง นำพาให้ผู้เข้าใจพ้นจากความยุ่งเหยิงทั้งปวง เมื่อจิตเห็นสภาวะของสิ่งทั้งปวงเป็นความว่าง หรือมองเห็นสิ่งทั้งหลายว่าคือสิ่งเดียวกัน สิ่งที่แบ่งแยกสรรพสิ่งเป็นคู่คู่หรือทวิลักษณ์ ด้วยจิตมืดบอดอวิชชาย่อมสูญหายไปจากจิต จิตก็จะเข้าถึงภาวะอันแท้จริงที่อยู่เหนือกาลเวลา จิตก็จะสงบและว่างเปล่าไร้สิ่งรบกวน ผลที่เกิดกับจิตมากมายเช่นจิตปราศจากการเปรียบเทียบและปราศจากผู้คิดนึกเป็นต้น จิตสู่สภาวะที่ไร้สภาวะและสู่ลักษณะที่ไร้ลักษณะ สู่สภาวะที่ไร้สภาวะสู่ลักษณะที่ไร้ลักษณะนะครับ การปฏิบัติตามกฎธรรมชาติสรรพสิ่ง ครับ ต่อไป ไม่มีสิ่งใดอุบัติและสิ้นสุดแต่อย่างใดนะครับ เมื่อพิจารณาความสงบนิ่งในความเคลื่อนไหว และพึงพิจารณาความเคลื่อนไหวในความสงบนิ่ง จนประจักษ์แจ้งต่อสภาวะและลักษณะแห่งสรรพสิ่ง ว่าไร้ทั้งความสงบนิ่งและความเคลื่อนไหว เช่นความว่างเปล่าและความไม่ว่างเปล่า ความเป็นหนึ่งและหลากหลาย ก็เกิดจากความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิของจิต แท้จริงแล้วไม่มีอะไรอุบัติขึ้นไม่มีอะไรสิ้นสุดลง เช่นกฎเกณฑ์หรือการกระทำทั้งหลายและคำอธิบายใดๆที่จะพูดให้เข้าใจก็สิ้นสุดลงด้วย เช่นเดียวกับการดิ้นรนที่เกิดจากตัวตนก็จะหยุดลง นี่คือ หัวข้อที่ว่า ไม่มีสิ่งใดอุบัติและสิ้นสุดแต่อย่างใดนะครับ ทั้งอุบัติและสิ้นสุดไม่มีนะครับไม่มีสิ่งใดอุบัติและสิ้นสุดแต่อย่างใดนะครับ ให้พึงพิจารณาความสงบนิ่งในความเคลื่อนไหว และพึงพิจารณาความเคลื่อนไหวในความสงบนิ่ง จนประจักษ์แจ้งต่อภาวะ และลักษณะแห่งสรรพสิ่ง ว่าไร้ทั้งความสงบนิ่งและความเคลื่อนไหว เช่นความว่างเปล่าและความไม่ว่างเปล่า ความเป็นหนึ่งและหลากหลาย ที่เกิดจากความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิของจิต แท้จริงแล้วไม่มีอะไรอุบัติขึ้นและไม่มีอะไรสิ้นสุดลง เช่นกฎเกณฑ์หรือการกระทำทั้งหลาย และคำอธิบายใดๆที่พูดให้เข้าใจ ก็สิ้นสุดลงด้วย เช่นเดียวกับการดิ้นรนที่เกิดจาก ตัวตนก็จะสิ้นสุดลงนะครับ นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่า บนโลกนี้ไม่มีสิ่งใดอุบัติและสิ้นสุดแต่อย่างใดนะครับเป็นแต่เพียงการใช้ภาษา นะครับ เท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรที่เป็นจริงเป็นจังตามคำพูดตามความคิด นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็ ไม่มีอะไร ยุ่งยากไม่มีอะไรที่จะเข้าใจยากนะครับ ไม่มีสิ่งใดเลยบนโลกนี้ที่มีที่เป็นเพราะว่ามันคิดนึกปรุงแต่งเอาเองว่าเป็นอย่างนั้นมีอย่างนี้ได้อย่างนี้เสียอย่างนี้ แท้จริงแล้วไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียไม่มีใครโลภไม่มีใครโกรธ ไม่มีใครหลง แต่อย่างใดนะครับ ไอ้ที่มีนั่นแหละเราตั้งมันมีถ้าไม่ตั้งให้มีมันก็ไม่มี เมื่อเราตั้งให้มีสิ่งทั้งหลายก็มีอยู่เต็มโลกเมื่อตั้งให้ไม่มีไอ้สิ่งไม่มีก็สูญหายสิ่งที่มีก็สูญหายไปนะครับ แต่ธรรมะของพระเจ้าไม่เกี่ยวกับมีหรือไม่มีไอ้มีหรือไม่มีเป็นภาษาเป็นคำพูดของชาวโลกนะครับ เอาละครับ ต่อไปข้อต่อไปชื่อว่าจิตเป็นอิสระจากเครื่องจองจำ จิตเป็นอิสระจากเครื่องจองจำเมื่อจิตหลุดพ้นจากความคิดปรุงแต่ง ความคิดเกี่ยวกับความเป็นของคู่ทั้งหลาย รวมทั้งการดิ้นรนที่เกิดจากตัวตนทั้งหมดก็หยุดลง ความลังเลสงสัยใดๆก็สิ้นสุดหยุดลง ความสงเลสงสัยก็สิ้นสุดหยุดลงด้วย ตัวมันเอง สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่มาแทนที่ก็คือตัวตนที่ไร้ตัวตนก็อุบัติขึ้นความเป็นพุทธภาวะก็อุบัติขึ้นจากนั้นจิตก็เป็นอิสระจากเครื่องจองจำนะครับหรือเครื่องร้อยลัดที่เรียกว่าสังโยชน์ จากนั้นก็ไม่มีสิ่งใดมายึดเกาะจิตจิตก็จะไม่ยึดเกาะกับสิ่งใดอีกต่อไปนะครับเรียกว่าจิตเป็นอิสระ นะครับนี่คือสิ่งที่ท่านเวลางพอฟังวัจนสูตรจิตใจลุกโพลงโพล่งแล้วก็เป็นอิสระจากสิ่งผูกพัดผูกมันนะครับเรื่องร้อยลัดจิตก็หายจ้อยนะครับ เพราะไปประจักษ์แจ้งตามพระสูตรวัชรสูตรที่มีกุลสวด ท่อง แล้วก็ท่านไว้หลางก็เอาฟืนไปขายตอนเด็กๆอายุ24ฟังก็สวดพระสูตรก็เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วก็จิตเป็นอิสระหลุดพ้น จากสิ่งข้องทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นจิตเป็นอิสระจากเครื่องจองจำหรือเครื่องข้อง นะครับที่ผูกมัดจิต ให้หลงไหลนะครับ ข้อต่อไปไล่ทั้งความเหมือนและความต่าง ไร้ประโยชน์ในการโต้เถียงซึ่งกันและกัน นั่นเพราะไม่มีความแตกต่างใดๆระหว่างสิ่งทั้งหลายบนโลกใบนี้ และไม่มีความเหมือนกันหรือระหว่างสิ่งที่ใหญ่โตมโหฬารกับสิ่งที่เล็กกว่าอนู ก็ไม่มีความแตกต่างกัน เช่นความมีและไม่มี ความเป็นและความไม่เป็น ก็ไม่ใช่สิ่งที่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน ทั้งความต่างและความเหมือนล้วนเป็นสิ่งที่จิตคิดค้นขึ้นจากความไม่มีไม่เป็น ทั้งมี และ ไม่มี คือสิ่งเดียวกัน คือสิ่งที่จิตสร้างขึ้นจากความว่าง อีกทั้งล้วนแต่เกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้น ความคิดปรุงแต่งนั้นก็เกิดจากจิต ที่มืดบอด อวิชชานะครับหรืออวิชชานะครับ นี่คือ หัวข้อที่ว่าไล่ทั้งความมี เหมือนและความต่างไอ้เหมือนกับต่างเนี่ยมันเราก็ตั้งขึ้นมาเรียกขึ้นมาว่าเหมือนกันต่างกันแท้จริงแล้วมันไม่มีอะไรที่ในโลกที่จะเหมือนกันหรือต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น จึงไร้ประโยชน์ที่จะโต้เถียงกันเพราะเอาความคิดปรุงแต่งเอาภาษามาเถียงกันน่ะ นั่นเป็นเพราะไม่มีความแตกต่างใดๆระหว่างสิ่งทั้งหลายบนโลกไม่มีความเหมือนระหว่างสิ่งมโหฬารกับสิ่งที่เล็ก ก็ไม่มีความแตกต่างเช่นความมีและไม่มีความเป็นและไม่เป็นก็ไม่ใช่สิ่งที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันทั้งความต่างและความเหมือนล้วนเป็นสิ่งที่จิตคิดค้นขึ้นจากความไม่มีไม่เป็น ทั้งความมีและความไม่มีคือสิ่งเดียวกัน คือสิ่งที่จิตสร้างขึ้นจากความว่างเปล่า อีกทั้งล้วนแต่เกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้นนะครับ ความคิดปรุงแต่งนั้นก็เกิดจากจิตที่มืดบอดที่เรียกอวิชชานะครับ เอาละครับ ข้อต่อไปนะครับเรื่องว่า มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือถ้อยคำและภาษา สิ่งที่จะบอกกล่าวเล่าขานต่อไปนี้ มันคือสิ่งที่มีรูปลักษณะหรือ สิ่งที่มีหรือไร้รูปลักษณะก็ไม่ใช่ ทั้งมีรูปลักษณะหรือไร้รูปลักษณะมันก็ไม่ใช่ ทั้งดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่ก็ไม่ใช่ ทั้งเสื่อมสลายหรือไม่เสื่อมสลายก็ไม่ใช่ มันคือสิ่งที่มีสีสันหรือไม่มีสีสันก็ไม่ใช่อีกอ่ะ มันไม่ใช่เป็นอะไรไม่เป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาพูดเท่านั้นนะครับมันคือสิ่งที่ไม่อยู่ในอำนาจของความแปรเปลี่ยนใดๆมันคือสิ่งที่ไม่มีทั้งการปรากฏและไม่ปรากฏสิ่งนี้ไม่อาจจะนับรวมอยู่ในบรรดาสรรพสิ่ง ทั้งที่มีการตั้งอยู่และไม่มีการตั้งอยู่สิ่งนี้มันไม่อาจถูกลงความเห็น ว่าเป็นของใหม่หรือของเก่าของจริงหรือของปลอม อีกทั้งอยู่นอกเขตหรือเหนือคำวัดเหนือการวัดใดๆสิ่งนี้คือสิ่งที่ไร้ลักษณะไร้ภาวะใดๆ มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือถ้อยคำและ ภาษา มันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือถ้อยคำและภาษาครับ นี่คือ หัวข้อนะครับที่ผมอ่าน สิ่งที่อยู่นอกเหนือถ้อยคำทุกอย่างเนี่ยมันอยู่นอกเหนือถ้อยคำทั้งหมดนะครับ แต่มนุษย์ไปเข้าใจว่าตามที่เราพูดกันเราคุยกันเข้าใจกันได้รู้เรื่องกันนะจากการอ่านการเขียนการ ฟังอะไรต่างๆก็ล้วนแต่เป็นภาษาทั้งนั้นนะครับมันไม่ได้มีอะไรใครฟังไม่ใครรู้ใครไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นในบทนี้จึงบอกว่า สิ่งที่จะบอกกล่าวต่อไปนี้คือสิ่งที่มีรูปลักษณ์ไร้ และไร้รูปลักษณ์ก็ไม่ใช่ ดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่ก็ไม่ใช่ไม่มีเสื่อมสลายหรือไม่เสื่อมก็ไม่ใช่ ครับสรุปว่าไม่ใช่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับมันคือสิ่งที่อยู่ในอำนาจแห่งความไม่อยู่ในอำนาจแห่งความเปลี่ยนแปลงมันคือสิ่งที่ไม่มีทั้งการปรากฏและไม่ปรากฏ สิ่งนี้ไม่อาจนับรวมอยู่ใน บรรดาธรรมชาติ สรรพสิ่ง ทั้งที่มีการตั้งอยู่และไม่ตั้งอยู่สิ่งนี้มันไม่อาจถูกลงความเห็นว่าเป็นของใหม่ของเก่าหรือของจริงของปลอม อีกทั้งอยู่นอกขอบเขตหรือเหนือการวัดใดๆวัดไม่ได้ ตั้งชื่อไม่ได้ ถลกที่งั้น สิ่งนี้คือสิ่งที่ไร้ลักษณะและไร้ภาวะใดๆมันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือถ้อยคำและ ภาษานะครับ ต่อไปนะครับ มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือถ้อยคำและภาษานะครับตอนที่สอง มันเป็นสิ่งที่มิอาจอุปมาหรือนำมาเปรียบเทียบหรือมิอาจจะเปรียบเทียบ ไม่อาจเทียบเคียงกับสิ่งใดๆ อย่าว่าแต่จะตั้งชื่อเลยแม้แต่ตาทั้งสองข้างหรือข้างใดข้างหนึ่งก็ไม่อาจมองเห็นมันได้ด้วยตาเนื้อ สิ่งนี้มิ ได้ปรากฏร่องรอยใดๆไว้ให้พิสูจน์ว่ามันคืออะไรหรือเป็นอะไร สิ่งนี้คือสิ่งที่ดำรงอยู่เหนือ อยู่เสมือนไม่ดำรงอยู่ทั้งในสรรพสัตว์และมนุษย์ทุกคนสิ่งนี้หากชื่อว่ามันคืออะไรก็จะทำลายธรรมชาติที่แท้ของมัน เพราะว่ามันไม่มีอะไร มันไม่คืออะไรไม่เป็นอะไรแม้ บางคนจะเรียกมันว่าพุทธะ หรือจิตเดิมแท้ หรือจิตหนึ่งหรือนิพพานหรือความว่างก็ล้วนแต่ห่างไกลจากความเป็นจริงทั้งสิ้นเพราะมันไม่เป็นอะไรและ มิใช่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง นั่นแหละครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็มันเป็นสิ่งที่ยกเหนือถ้อยคำเหมือนกันนะครับเป็นตอนที่สองของสิ่งที่ นอกเหนือถ้อยคำนะครับผมก็ คงไม่ต้องอธิบายซ้ำนะครับ ต่อไป ข้อต่อไปนะครับ ขันธ์ห้าว่างจากลักษณะและสภาวะ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นถึงความไม่มีและความไม่เป็นอะไรแห่งสรรพสิ่ง ในจักรวาลพร้อมกัน ในจักรวาล พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นถึงความไม่มีและความไม่เป็นอะไรแห่งสรรพสิ่ง พระพุทธเจ้า เรียกสภาวะธรรมนี้ว่า อนัตตา พร้อมทั้งสมมุติเรียกชื่อบางสิ่งว่าขันธ์ห้าและยังตรัสว่าขันธ์ห้าล้วนเป็นมายาและสิ่งว่างเปล่า คือว่างจากลักษณะและว่างจากสภาวะทั้งปวง พระพุทธองค์ทรงตรัสแก่สัตว์โลกและมนุษย์ทั้งหลายต่อไปว่าเมื่อใดเวไนยสัตว์หรือสัตว์โลกและมนุษย์ทั้งหลายมอง หรือเห็นประจักษ์แจ้ง ต่อขันธ์ห้าคือร่างกายและจิตใจ ครับ ว่าล้วนแต่เป็นสิ่ง ที่ว่างจากลักษณะและสภาวะใดๆ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายบอกว่าเวไนยสัตว์ผู้นั้นก็จะได้ชื่อว่า องค์พุทธะของโลก องค์พุทธะ แบบเซนง่ายๆนะครับเพียงแต่บรรลุถึงเข้าถึงไม่ต้องสับแสงไม่ต้องวิธีการอะไรมากนะครับ เอาละครับ เรามาต่ออีกข้อหนึ่งนะครับว่า ผู้มีดวงตา แห่งปัญญาญาณ ผู้มีปัญญาญาณมิได้มุ่งหวังสิ่งใดมาครอบครอง มิได้มุ่งหวังแม้แต่การบรรลุถึงหรือการสำเร็จมรรคผลใดๆ นั่นเป็นเพราะผู้มีปัญญาญาณรู้ว่าตนมีความ เป็นพุทธะอยู่แล้ว หรือรู้ว่าทุกคนล้วนมีพุทธภาวะอยู่แล้ว และยังรู้อีกว่าแต่สัตว์ทั้งหลายและมนุษย์ทั้งปวงล้วนแต่ยึดถือยึดมั่นถือมั่นต่อรูปธรรมและนามธรรม ที่อยู่ภายนอกกายและจิต จึงแสวงหาความว่างความบริสุทธิ์ความสงบ การ ทั้ง สรรหาแสวงหาพุทธภาวะจากภายนอกจิต ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พวกเขาพลาดจากพุทธภาวะ สรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายมีอยู่แล้ว อย่างน่าเสียดายยิ่งนัก นี่คือหัวข้อ ที่ว่าผู้มีดวงตาแห่งปัญญาญาณนะครับ ฟังดูอาจจะ เข้าใจยากสักหน่อยนะครับท่านทนฟังต่อไปนะครับ ผู้มีดวงตาแห่งปัญญาญาณมีปัญญาญาณมิมุ่งหวังในสิ่งใดมาครอบครองมิได้มุ่งหวังแม้แต่การบรรลุถึงหรือการสำเร็จมรรคผลใดๆนะครับนั่นเป็นเพราะ ผู้มีปัญญาญาณรู้ว่าตนมีความเป็นพุทธะอยู่แล้ว หรือรู้ว่าตนล้วนแต่มีพุทธภาวะอยู่แล้ว และยังรู้อีกว่าแต่สัตว์ทั้งหลายและมันทั้งปวงล้วนแต่ยึดมั่นต่อรูปธรรมนามธรรม ที่อยู่ภายนอกกายและจิตจึงแสวงหาความว่างความบริสุทธิ์และความสงบ ทั้งแสงสว่างและแสวงหา พุทธภาวะจากสิ่งภายนอกจิตด้วยเหตุนี้จึงทำให้พวกเขาพลาดจากพุทธภาวะ มีแต่สรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายที่มีอยู่แล้วอย่างน่าเสียดายยิ่งนะครับ ที่สรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายมีอยู่แล้วอย่างน่าเสียดายยิ่งนะครับเพราะ พวกเขาพลาดจากพุทธภาวะ การรวม ทั้ง 84,000 นะครับ จาก ภายนอกจิตนะครับด้วยเหตุนี้จึงทำให้พวกเขาพลาดจากพุทธภาวะ เอาละครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ผมก็ได้พูดมาจนถึง ข้อ ที่ยุติไปสักครู่นี้นะครับ เราก็ พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่นะครับเช่นเคยครับท่านที่ต้องการ คุยสนทนาต้องการหนังสือต้องเปลี่ยนการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือญาณทัศนะอย่างไรก็ตามติดต่อผมได้ที่หมายเลข 025133279 และ 0891260689 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ นะครับพรุ่งนี้ เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ